ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนังโอ้โห เปิดคลิปมาก็ฟานแล้วนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อย อยู่กับผมดังคุงนะครับหรือกุยส้มนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม AttackonTitan ภาคสองนะครับผมอ่า ต่อกันนะครับผมเราก็ลงไปหลาย part แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน part ใหม่นั่นเองครับผม อ๋อเราทุกคนก็อยากฟังอยากดูกันนะครับ ว่าเราจะไปไหนนะครับผม เราจะไปฟันไททันกันอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไปไหนอ่ะก็ไปฟันไททันไงโอเค นะเราต้องหาไททันก่อนนะครับผม โอเคครับเจอแล้วครับมาครับ โดดใส่แม่ง ฟัน ไปพุ่งเรียบร้อยโอ้โห stack ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจังหวะนี้ โอ้โหไททันถึงกับคุกเข่าขอขมานะ สวัสดีจ้ะไททันโง่ ฉันจะมาปราบพวกเจ้าเองข้อหามาทำให้หมู่บ้านของฉันพังฉันต้องไปฆ่าพวกเจ้า ว้าว อยู่ไหนแล้วนั่นไงไททันตัวน้อยตัวนิดเราต้องไปฆ่ามัน อยู่ไหนแล้วนั่นไงไททันตัวน้อยตัวนิดตายแน่มึงอ้าวโอ้โห โดน โดนไหมนะโดนใช่ไหมผมฟันโดนใช่ไหม เออวะน่าจะโดนละขนาดนี้ละ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ขอเติมของนะครับเพราะเราต้องไปเผชิญหน้ากับศึกครั้งใหญ่นะครับผมกับพวกเหล่าไททันโง่ๆนะ ไปครับไปกันเลย ไปแบบสไปเดอร์แมนนะครับผม ก็คือ The Amazing Spider มิคาสะนะฮะ ไปครับโอ้โหไปอย่างเมามันนะครับผม โอ้โหตอนนี้เราก็ทะยานฟ้านะครับทะยานฟ้าเต่านักซิ่งทะยานฟ้า เฮ้ยอะไรอะแอนิเมชันใหม่เหรออู้ มาแล้วครับตอนนี้เราเข้าสู่ในโหมดเนื้อเรื่องกันแล้วนะผม อะไรอะเหล่าประชาชนในเมืองก็อตแฮมนะฮะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย ไททันตุ๊ดเหรอ เชี่ยเดินเป็นตุ๊ดเลย เฮ้ยไททันตุ๊ดว่ะ <laughs> ดูมันเดินดิ <laughs> ดูดีน่าเกลียดอะดูดีไททันตุ๊ด เชี่ยไททันตุ๊ด โอ้ my god มันเดินกันนะมันเดินไปทำอะไรอะมันจะไปแดกคนนะ โอ้ โอ้ไม่เนาะไม่นะโอ้โห มิคาสะโอ้โหมิคาสะหรือเราวะเพราะเราก็แต่งตัวเป็นมิคาสะเหมือนกัน <laughs> โอ้โห คอขาด โอ้โหล่วงเลยครับ อย่างเท่อย่างเท่โอ้โหต่อหน้าประชาชน กลายเป็นฮีโร่ของประชาชนมาแล้วนะ น่าจะมิคาสะแหละเพราะว่าตัวเราไม่ไม่น่ารักขนาดนี้ ตัวเราจะออกแนวอ้วนๆโง่ๆหน่อยๆ อืม หรือว่าตอนนี้เราได้เป็นเป็นมิคาสะวะเนี่ยดูไม่ออกเลยเพราะเราก็แต่งตัวเหมือนกัน โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังวนๆอยู่นะครับอะไรอะ เอส โอ เอส ก็คืออะไรขอความช่วยเหลืออะไร แสดงว่าเราต้องไปขอความช่วยเหลือต้องไปให้ความช่วยเหลือกับเขาแล้วเหรอครับผม เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนเราโดน โดนไททันกำลังตุ๋ยอยู่ ไปเร็วหมาฟันคอขาดปาดตายเอื้อไม่โดนเอาใหม่ ฉันต้องรอไป ทำไมมันอยู่ข้างบนสูงจังเลยวะ เกมนี้มันขึ้นยากด้วยดิเออมันขึ้นไปข้างบนยากมากเลยอะส่วนใหญ่จะฟันได้อยู่แค่แบบล่างๆเนี่ยกว่าจะขึ้นไปได้สักทีหนึ่งโคตรนาน ต้องรอจังหวะดีๆนะครับแล้วก็ฟันคอมันมามาโอ้โห คอขาด
その調子、
นี่ landing แบบ
私も続こう。
สวยๆโอเคครับตอนนี้เราก็กลับไปสู่เอ่อหน้าประตูกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมโอเค ไปครับ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเอเลนเป็นไรอะเย้เอเลนโอ้โหฟัน อะไรโอ้ยเอาเอเลนล่วงมาแล้ว อ้าว เฮ้ยมีกระสังงงเลยมีกระสังกับอามินงงเลยว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เอเลนล่วงมาแล้ว
さすがに力尽きたみてえだな。
ช็อกรอบสอง <laughs> ตกลงมึงตายหรือไม่ตายกันแน่วะเนี่ย ตอนแรกก็ช็อกว่าเอเลนกลายเป็นไททันตอนนี้ช็อกว่าเอเลนกูตายอีกแล้วเหรอ
エレンだ。エレンはあの時、巨人に飲み込まれた。一体何が。
これをエレンがやったってことか。おい見ろ、これじゃ壁まで戻れねえぞ。
道を開くしかねえ。アルミン、エレンとミカサを頼む。そう。
แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย